สวัสดีครับทุกคนครับ ใครเขาสอนให้มองอย่างนี้ก็น่าจะตายถ้าจะยิ้มอะไรมากมายมันน่ารักหรือเปล่าทำสายตาอะไรอย่างนั้นรู้ว่าจะมีเรื่องราว อย่ามายิ้มได้ไหมถ้าเธอไม่ได้จริงจังและน่ารักเพราะฉันกำลังจะไว้วันขอได้ไหมไม่ไหวนะที่จะทำอย่างนั้น น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามา เธอทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหา อย่าเล่นกับผู้ชายก็ตกหลุมรักแล้วไง เกือบจะพลาดไปเขายิ้มมาน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลยเธอมาทำให้ฉันนั้นมันต้องยอมให้เธอที่เธอต้องรับไป ก็คือใจฉันไงแค่เธอน่ารักก็รับผิดชอบหน่อยไหม I'm falling for you. I'm falling for you. Yeah. ดูมันเธอน่ะอยากจะเป็นโจรชอบมาปล้นใจฉันอยู่ได้ฉันจะโดนเธอปลอกตกหลุมรักจนขึ้นไม่ไหวใจมันเร่งอยากจะมองไปเธอจริงๆอยากพาเธอไปเล่นเดทแล้วฉันจะให้เธอ everything อย่ามายิ้มได้ไหม ถ้าเธอไม่ได้จริงจังเพราะฉันกำลังจะไว้วันขอได้ไหมไม่ไหวนะที่จะทำอย่างนั้น น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามา เธอทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหา อย่าเล่นกับผู้ชายก็ตกหลุมรักแล้วไง เกือบจะพลาดไปเขายิ้มมาน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลย เธอมาทำให้ฉันนั้นมันต้องยอมให้เธอที่เธอต้องรับไป ก็คือใจฉันไงแค่เธอน่ารักก็รับผิดชอบหน่อยไหม I'm falling for you. I'm falling for you. น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามา เธอทำแบบนี้รู้ไหมฉันมี ปัญหาอย่าลืมกันว่าใจก็ตกหลุมรักแล้วไง เกือบจะพลาดไปเขายิ้มมาน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลย เธอมาทำให้ฉันนั้นมันต้องยอมให้เธอที่เธอต้องรับไป ก็คือใจฉันไงแค่เธอน่ารักก็รับผิดชอบหน่อยไหม I'm falling for you. Ooh, I'm falling for you. Oh, baby. สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โห สวัสดีครับ ผมเจมีไนน์นะครับทุกคนครับ เมื่อกี้ที่ผ่านไปคือเพลงเอาอะไรว่ามาครับ มีคนตรงนู้นด้วยสวัสดีครับ ก็ เมื่อกี้เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมเลยนะครับ ซึ่งเพิ่งปล่อยไปประมาณน่าจะเดือนสองเดือนก่อนละ แต่ว่ามันจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่ผมอยากร้องให้ทุกคนฟังแล้วกัน มันเป็นเพลง ที่อยู่ในซีรีส์ของผมครับ เป็นเพลงแรกของผมเลยก็คือเพลงรักครับ ใครร้องได้ช่วยร้องกันด้วยนะครับ เลือกได้ไหมฉันเลือกอะไรได้ไหมหากว่าฉันเลือกไม่ได้ งั้นก็ขอเป็นตัวเลือกให้เธอเลยแล้วกันใจมันเพลอไปรักเธอก็แทนหันไม่ได้ทันตั้งตัว อยากจะขอใจเธอแลกมาฉันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงไม่อยากยอมนะเรื่องจริงนะก็ไม่ใช่คนใจง่ายคุณและคุณเท่านั้นทำให้ใจหวั่นไหว โปรดส่งเธอให้มารักฉันที Oh, love, love, I need somebody to love. แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอได้รักกันรัก love ไม่มีวันจะกด undo มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไปทุกวัน Oh. ก็แค่ทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา ใจมันลอยลอยอยากจะได้ที่พักพิง จะให้ฉันมองไปไหนไปหาเธอ เพียงสิ่งที่เธอห่างกันแค่เพียงเอื้อมมือแล้วบางทีฉันก็อยากรู้แต่ไม่อยากถาม ต้องโทษดาวและต้องโทษสายลม ที่ทำให้ฉันต้องบอกรักเธอ มา แต่คนนั้นต้องเป็น ให้เธอได้รักกันรักแล้วไม่มีวันจะเกิดเอ็นดู มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไปทุกวัน ตกเป็นจำเลยรักคุณที่แค้นทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา ใจมันละลอยอยากจะได้ที่พักพิง จะให้ฉันมาไปไหนไปหาเธอ อย่า สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับท่อนสุดท้ายใครร้องได้ช่วยร้องกันด้วยแล้วกันนะครับ มา Love, love, I need somebody to love แต่ก็ ภาวนาให้เธอได้รักกันรักแล้วไม่มีวันจะกดเอ็นดู มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไปทุกวัน ตกไป ที่แค่ทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา ใจมันละลอยอยากจะ ฉัน move ไปไหนไปหาเธอ และเธอจะรักฉันได้หรือเปล่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และนี่คือหนุ่มฮอตของเรานะฮะเจมีไนน์
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีฮะ อ้าวเสียงหมดแล้วล่ะฮะ มีแค่นี้เหรอครับทุกคน
ครับ
ข้างบนสู้ไหมฮะ ข้างบนสู้ไหม นี่ข้างบนก็สู้เหมือนกันด้วยนะครับผมอ่ะ
ครับ
ก่อนอื่นสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ยินดีมากๆนะฮะได้มาเจอกัน
เช่นกันครับ
ที่งาน Robinson Wonder Celebration นะครับก่อนอื่นถามเลยดีกว่านะครับ
ครับ
ว่าวันนี้ได้มาเจอกับทุกคน
อือฮึ
มาอยู่ที่โรบินสันแห่งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ดีใจมากๆครับดีใจเป็นเกียรติมากๆด้วยครับเพราะว่าเห็นว่า Robinson Wonder Celebration เนี่ยวันนี้เขาพามิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์มาด้วย ผมดูตั้งแต่เด็กผมก็ชอบผมอะครับก็ เออก็ดีใจครับที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้ครับใช่เห็น
ก็คือเป็นแฟนตัวยงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เห็นว่าดิสนีย์นี่ครบ100 ปีด้วย
ใช่แล้ว
ใช่ใช่ก็ดีใจครับที่ได้มา celebrate ด้วยกันครับ
แล้วข้างในนี้ก็ใส่เสื้อเป็นพี่มิกกี้เมาส์มาด้วย
ใช่แล้วนี่
ใช่ไหม นี่โอ้โหดูสิน่ารักไหมฮะเนี่ย
<laughs> ซอคิ้วเลย
<laughs> ตรงธีมมากๆเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เดือนธันวาคมแล้วเดี๋ยวจะถึงเทศกาลคริสต์มาสเอ่ยปีใหม่เอ่ยอยากให้เจมีไนน์นะครับอวยพรให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็คนที่ดูไลฟ์อยู่หน่อยแล้วกันฮะ
ครับ ครับ อือฮึ ครับ โอเค โอเคได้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 โอ้มีไลฟ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อ๋อนี่คือไลฟ์เหรอ
ฮะเราไลฟ์อยู่ด้วยฮะตอนนี้
โอ้บ้าจริงสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทางบ้านนะครับก็ ขอให้ อวยพรปีใหม่หรืออวยพรคริสต์มาสนะครับ
เอารวบเลยก็ได้
รวบไปเลยโอเค Happy New Year Merry Christmas นะครับทุกคนครับขอให้ทุกคนมี
รวบเลยรวบ เลย
ความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็ใครอยากได้อะไรใครหวังอะไรอยู่ก็ขอให้ได้แล้วก็ ใครที่มีปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อยากให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนแล้วกันครับ
เอาละฮะขอเสียงให้กับเจมีไนน์ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับอีกหนึ่งช่วงเวลา